Yeah, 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 yeah.
ครับผมนะฮะจางเสี่ยวผิงครับผมตู้ฟักไข่ตราไทไทครับ วันนี้นะครับผมนะฮะ ก็จะมาเจาะลึกนะครับ เกี่ยวกับตัวควบคุมอุณหภูมินะฮะที่ใช้กันอยู่ในตลาดในวันนี้นะครับ ก็มีหลายรูปแบบฮะมีหลายอย่างนะครับ ก็ผมก็อยากจะเจาะลึกให้กับคนที่สนใจตู้ฟักไข่นะครับ มือใหม่นะฮะคือมือใหม่เลยไม่รู้เรื่องเลยครับว่าตู้ฟักไข่เป็นยังไง ราคาตัวนี้แพงไหม ตัวนี้ดีไหมนะฮะ option มันมีไว้เพื่ออะไรนะครับ ก็ผมก็อยากจะมาเจาะลึกนะฮะให้ความรู้กับมือใหม่นะครับ มือใหม่นะครับ ก็ได้ไปเวลาไปซื้อของในตลาดนะฮะ ท้องตลาดทั่วไปนะฮะเราก็จะได้รู้ว่าตัวควบคุมตัวนี้ option เท่านี้ ราคาเท่านี้แพงไหมนะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับตัวควบคุมที่มัน ราคาดีราคาคือ option สูงนะฮะจำนวนฝักไข่ที่ฟักน้อยนะครับ แต่ตัวควบคุมที่เกรดต่ำ ครับ แล้วก็ ปริมาณไข่ที่ฟักเยอะ แล้วก็เปรียบเทียบราคานะฮะว่าตัวไหนแพงไม่แพงนะครับ บางทีตัว option ตัวนี้สูงนะฮะ ตัว option ตัวนี้ต่ำแต่จำนวนฟองเท่ากัน ขายราคาต่างกันนะฮะลูกค้ามือใหม่อาจจะเข้าใจว่าตัวนี้แพงตัวนี้ถูกนะฮะผมก็เลยอยากอธิบายให้ฟังนะครับว่าตัวไหนเป็นยังไงนะครับ ก่อนอื่นนะครับผมก็อยากจะแนะนำนะครับง่ายๆ แนะนำตัวควบคุมนะฮะที่ใช้อยู่ในท้องตลาดนะครับ ก็ที่เห็นผ่านๆกันผ่านมานะฮะแล้วก็ด้วยราคาด้วย option ด้วยอะไรต่างๆนานานะครับ ผมก็จะมาอธิบายสำหรับมือใหม่นะครับ ก็เริ่มคือเอาง่ายๆนะฮะ ตอนนี้ผมมีให้ดู 5 ตัวที่ใช้นะฮะที่ใช้กันเกลื่อนในตลาดเลยนะครับ ก็ผมจะเริ่มจากตัวเขาเรียกชุด kit ครับผม ตัวนี้ ราคาอยู่ที่มา 285 บาทนะฮะสั่งซื้อได้อินเทอร์เน็ตได้เลยนะครับ ตัวนี้มันใช้ไฟ 12 โวลต์นะฮะ เป็น DC ครับนะฮะ ก็ถ้าจะใช้ก็คือต้องใช้เป็นหลอดไฟตัวทำความร้อนนะครับ ตัวนี้ผม ไม่ทำขายนะครับ ผมไม่ได้ทำขายเพราะผมไม่คือผมทำอ่ะคือผมต้องการที่มาตรฐานฮะมาตรฐานเลยคืออยากทำให้มันดีเลยนะครับ สังเกตไหมครับว่าตั้งแต่รุ่นแรกๆที่ผมผลิตมาก็มีตัวควบคุมต่างๆนานานะฮะ คือผมได้ลองใช้แล้ว รู้สึกว่าตัวนี้ยังไม่ดี ผมก็ต้องเปลี่ยนนะเปลี่ยนเพื่อที่ให้สิ่งที่มันดีที่สุดนะฮะกับลูกค้านะครับณตอนนี้นะฮะตัวที่ผมใช้อยู่ก็จะมีตัว PID V3 นะครับ1ตัวแล้วก็ตัว XM18D อีก1ตัว แต่ XM18D ตัวนี้ผมจะใช้สำหรับตู้ที่ ปริมาณไข่ เยอะครับผมตั้งแต่252นะฮะขึ้นไปนะครับจนพันฟองคือตัวนี้ผมจะใช้ XM18B เพราะเป็นตัวควบคุมที่มาตรฐานมากมี option สูงนะครับราคาก็สูงนะครับก็เลยไม่สามารถที่จะใช้กับ ปริมาณฟองที่ต่ำได้เพราะราคาตลาดมันจะดันสูงนะฮะแล้วแต่ลูกค้าจะหาว่าแพงนะครับผมเลยต้องใช้กับตัวที่นะฮะที่มีปริมาณที่เยอะนะครับก็ส่วนใหญ่นะฮะที่ผมใช้อยู่ตั้งแต่30ฟองถึง168ฟองผมมาใช้ PID V3 นะครับครับผมว่ามันดียังไงนะ option เป็นไงโอเคผมจะอธิบายก่อนนะ ตัวแรกนะครับเป็นนะครับ เป็นชุด kit นะฮะ ชุด kit ควบคุมอุณหภูมินะฮะควบคุมอุณหภูมินะครับตัวนี้นะฮะราคาอยู่ที่ประมาณในท้องตลาด285 บาทนะครับใช้ไฟ 12 โวลต์นะฮะอัตรากินอยู่ที่ 15 แอมป์นะครับ กระแสไฟที่กินสูงสุดอยู่ที่ 35 แอมป์นะครับ ควบคุมอะไรได้บ้างนะฮะควบคุม ได้ต่ำสุดลดลง 50 องศาครับผมสูงสุดได้ 110 องศานะครับตัวนี้นะฮะเราถ้าจะใช้เราต้องใช้เป็นหม้อแปลงนะครับหม้อแปลงไฟนะฮะ 12 โวลต์นะครับหลอดไฟแล้วก็ตัวดันความร้อนคือต้องเป็นหลอดไฟนะครับผมตัดให้ดูครับ ตัวนี้ผมไม่ได้ผลิตขายนะครับผม ก็อาจจะเห็นบางคือลูกค้าบางท่านอาจจะเคยเห็นนะฮะในท้องตลาดตัวนี้นะครับเคยเห็นนะครับในท้องตลาดว่าตัวนี้เขามีขายอยู่นะครับก็ นะฮะลองศึกษาดูนะครับตัวนี้นะครับ โอเคผ่านไป1ตัวแล้วนะครับอีกตัวนึงนะฮะมันก็จะเป็นตัวนี้นะฮะ เรียกรุ่น WTC5 นะครับตัวนี้ option ก็แค่ควบคุม อุณหภูมิเฉยๆนะครับ นะฮะตัวนี้มันจะ สวิงอยู่ที่ 0.5 นะครับ 0.5 องศา มาตรฐานดีครับผมแต่ option มันได้แค่ควบคุมอย่างเดียวราคาอยู่ที่ประมาณ600 บาทนะครับ600 บาท WTC5 นะครับตัวนี้ option ก็มีแค่ควบคุมความร้อนนะครับโอเคผ่านไป ตัวที่3นะครับที่ผมแนะนำตัวนี้เขาเรียกว่า STC 1000 นะครับ option ของมันนะฮะก็ ควบคุมความร้อนนะฮะควบคุมความร้อน แล้วมีอีก option นะฮะคือ ระบายความร้อนเมื่อความร้อนสะสมนะฮะ เกินที่เราตั้งไว้นะครับก็เราสามารถที่จะต่อพ่วงพัดลมอีกตัวนึงได้นะครับเพื่อที่จะควบคุม ให้อุณหภูมิที่มันร้อนจัด ดึงอากาศร้อนในตู้เป่าออกข้างนอกนะฮะตัว WPC 1000 ขอโทษนะ STC 1000 ครับผมตัวนี้นะฮะราคาท้องตลาดอยู่ที่650 บาทนะฮะ ครับผมก็จะมีหลายรุ่นฮะไอ้รุ่นนี้คือก็มีหลายรุ่นครับผม STC 1000ฮะจะมีหลายรุ่นก็ลองดูฮะโอเคผ่านไปหนึ่งตัวนะฮะคือตัวนี้สังเกตไหมครับผมเคยใช้อยู่นะครับผมเคยใช้ตัวรุ่นก่อนๆถ้าใครใช้ปีที่แล้วนะฮะของผมตัวนี้นะฮะคือผมมาเปลี่ยนคือว่าตัวนี้มันสวิงมากฮะสวิงประมาณ1องศานะครับมันจะวิ่ง คือการทำงานของมันผมไม่ค่อยชอบนะฮะคือ มันจะดันความร้อนถ้าเราตั้งอยู่ที่ 37.5 นะครับ นะฮะเป็นค่ากลางที่เราตั้งนะฮะ เครื่องอ่ะมันจะทำงาน มันจะทำงานคือดันความร้อนจนไปถึง 38 ครับผมตั้งไว้ 35 นะฮะมันดันไปถึง 38 มันถึงตัดนะฮะตัดแล้วโหลดลงมาถึง 37.0 แล้วมันถึงจะดัน ความร้อนนะฮะเพิ่มขึ้นนะฮะดันขึ้นเรื่อยๆ 37.1.2.3 ดันไปจนถึง 37.8.9 3 38 นะครับแล้วก็โหลดลงมาใหม่คือมันสวิง 1 องศา ครับผม ตัวนี้สามารถฟักได้นะแต่ผมไม่ชอบมันไม่ค่อยเสถียรนะครับผมเลยยกเลิกนะครับตัวนี้ไป แต่ตัวที่ผมใช้คือตอนนี้นะฮะ แนะนำนะครับตัว PID V3 นะครับ PID V3 มันดียังไง option มีอะไรบ้างนะครับก็ขั้นแรกคือควบคุมความร้อนนะครับ ควบคุมความร้อนผมชอบอยู่ตรงที่มัน เสถียรถามว่าเสถียรแบบไหนนะคือสมมุติผมตั้งไว้ที่ 37.5 นะครับตัวเนี้ยการทำความร้อนมันจะเลี้ยงครับผม มันจะเลี้ยงฮะถ้ามีความร้อนตกลงมา 37.4 ฮีตเตอร์จะทำงานจะสังเกตคำว่า work นะฮะจะแดงปุ๊บคือมันเลี้ยงปุ๊บแล้วมาทำงานขึ้นมา 3.5 ตัดนะครับ ลงมา 37.4 เลี้ยงครับเลี้ยงมันไม่เหมือน STC 1000ที่มันดันยาวครับแล้วก็ปล่อยตรงมายาวดันยาวไอ้ตัวเนี้ยคือเลี้ยงฮะเป็นระบบของ PID นะครับโอเคตัวเนี้ย คือเสถียรเรื่องอุณหภูมิเสถียรนะฮะ แล้ว option ที่2คือตัวทำความชื้นนะครับตัวความทำความชื้นตัวนี้เขา ตัวนี้แถมโดนัทนะฮะตัวทำความชื้นมา1ตัว ครับผม แล้วลูกค้าจะซื้อไปประกอบเองมันจะดีตรงที่มันมี timer ในตัวนะครับ มี timer ในตัวหนึ่งนะฮะแล้วมีตัววัดอุณหภูมินะครับแล้วความชื้นในตัวถามว่าซื้อตัวนี้ตัวเดียว จบเลยครับ จบเลยตัวเนี้ยผมใช้อยู่ครับ นะฮะก็อนาคตก็ไม่รู้เหมือนกันถ้ามีตัวควบคุมที่ดีกว่านี้นะฮะดีกว่านี้เสถียรกว่านี้ผมอาจจะยกเลิกตัวนี้แล้วใช้ตัวใหม่นะครับคือต้องผมก็ทำตาม ความที่มันอะไรที่ดีที่สุดผมก็จะทำตามนั้นนะครับผมก็ไม่ใช่ว่าผมมีคนหลายใจนะฮะคือผมอยากให้ลูกค้าได้ของที่ดีที่สุดนะครับตัวนี้นะฮะก็ ที่ผมผลิตอยู่ก็อยู่ที่30ฟอง56ฟอง112ฟองแล้ว168ฟองนะครับโอเคผ่านฮะของ PID V3 แล้วตัวนี้นะฮะแนะนำครับผมตัวนี้นะฮะเรียก XM18D นะฮะเป็นตัวที่ work ที่สุดนะฮะคนนิยมใช้ที่สุดนะครับ เดี๋ยวผมถามเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังลูกค้าถามผมว่า มันตัว168ฟองกับ176ฟองที่ผมขายอยู่นะฮะว่ามันต่างกันยังไงราคา ถึงต่างกันนะครับผมก็จะบอกว่า ต่างกันตรงที่ ตัวควบคุมนะครับ168ฟองผมใช้เป็น PID V3 ส่วน176ฟองผมใช้เป็น XM18D นะครับต่างกันยังไง ข้อ1นะฮะแตกข้อย่อยเลยครับข้อ1ตัวควบคุมนะฮะราคาก็ต่างกันแล้วครับผม ตัว PID นะฮะราคาท้องตลาดขายอยู่ที่ 1,350 บาทนะครับ ส่วน XM18D ท้องตลาดขายอยู่ที่ 2,800 บาทต่างกันไหมครับต่างกันนะต่างกันแล้วครับผม ข้อที่2นะครับต่างกันตรงที่ option นะครับ option PID นะฮะกับไข่อัตโนมัติครับผมแล้วก็ ควบคุมความชื้น นะครับมีแค่นั้นนะฮะสำหรับตัวนี้นะครับส่วนตัวนี้ เยอะเลยครับเยอะหนึ่งนะฮะ ของเขาที่เขาสามารถทำได้กับไข่อัตโนมัตินะครับ ควบคุมความร้อนนะครับควบคุมความชื้นนะครับ ระบายความร้อนด้วยพัดลมนะฮะ นะครับที่ต่างกันเยอะแล้วครับเดี๋ยวผมจะมาขยายความ ควบคุมความร้อนนะฮะตัวนี้ คือ มันจะมีควบคุมฮีตเตอร์2แท่งนะฮะ2แท่งทำไมถึงมี2แท่ง2แท่งคือฮีตเตอร์อันที่1นะฮะเป็นตัวทำงาน ประจำเรียกว่าทำงานประจำตัวที่2คือตัวช่วยดีกว่าตัวช่วยช่วยยังไงนะฮะอธิบายให้ฟังอีกนิดนึงครับคือสมมุติเราเปิดเครื่องนะฮะโดยทั่วไปนะเครื่องควบคุมนะครับเปิดมาปุ๊บอุณหภูมิปกติอยู่ที่31นี่ฮะ อุณหภูมิมันจะขึ้นนะฮะดันขึ้นที่เราตั้งไว้ 37.5 จะใช้เวลาโดยทั่วไปตัวควบคุมตัวปกตินะตัวอย่าง WTC 5 ก็แล้วกัน การทำงานกว่าจะถึงนะฮะกว่าจะดันความร้อนถึง 37.5 ใช้เวลาประมาณชั่วโมงถึงชั่วโมงครึ่งนะครับส่วนตัวนี้ที่ผมบอกว่ามีฮีเตอร์2แท่งหมายถึงตัว1ทำงานประจำตัวที่2คือตัวช่วย ก็คือสมมุติเราเปิดเครื่องนะครับอุณหภูมิภายในตู้เดิมอยู่ที่31นะครับตัวนี้มันจะทำงาน2ตัวตัวช่วยจะทำงานเพื่อที่ดันความร้อนขึ้นใน 37.5 ในเวลาไม่เกิน10นาที นะครับข้อแตกต่างตัวนี้นะฮะ ถามว่าตัวนี้ดียังไงผมจะบอกว่าหน้าหนาวดีมากเลยครับ ดีมากๆให้หนาวจัดๆตัวนี้ยังไงก็ดันถึงเพราะมีฮีเตอร์2แท่งตัวแรกดันไม่ไหวตัว2ช่วย นี่ครับตัวดี ที่มันดีตรงนี้ครับผม สมมุติตัวนี้ฮะวันนี้นะผมประกอบตัว176นะครับ ผมจะให้ดูนะฮะว่าการประกอบผมนะฮะใช้ตัวควบคุม XM18D นะฮะตัวนี้นะฮะกับตู้นี้นะครับ ตู้นี้นะ แล้วฮีเตอร์2แท่งเป็นยังไงนะครับผม นี่ครับผมจะเอามาโชว์เลยครับ นี่ครับ นี่ครับ นะครับ ตัวเนี้ย นะครับตัวนี้เป็นตัว ฮีเตอร์ช่องที่1นะฮะที่ทำงานประจำใช้200วัตต์นะครับ แล้วตัวนี้ตัวช่วย150วัตต์ครับผม เวลาทำงานถ้าอุณหภูมิปกติตัวนี้200วัตต์จะทำงานตัวเดียว ในอุณหภูมิสภาพ อากาศปกตินะครับ ตัวที่2ตัวนี้จะไม่ทำแต่ถ้าเมื่อใดวันใดวันหนึ่งอากาศหนาวเข้ามา10องศาตัวนี้ทำงานไม่ไหวครับเพราะดูดอากาศเย็นเข้ามาเยอะจัดตัวนี้ก็จะช่วยนะฮะช่วยดันความร้อนเพิ่มนะฮะมันเป็นตัวคำสั่งของเครื่องนะฮะช่วยทำนะครับมันดีตรงนี้แหละครับ <laughs> ครับผม ตัวนี้นอกจากตัวทำความร้อนแล้วมีนะฮะ มี ระบายอากาศนะฮะระบายความร้อนในตู้คือนะฮะ อยู่ในตัวนี้แล้วก็เป็นตัวทำความชื้นนะครับอยู่ในตัวนี้ตัวนี้เสถียรมากครับเสถียรนิ่ง ความนิ่งเสถียรพอๆกับ PID ครับผม นะฮะมันก็ข้อแตกต่างกันก็ค่อนข้างที่เยอะทั้งที่ราคานะครับแล้วก็ออปชั่น ก็คือผมอยากจะบอกว่าถ้าใครจะเลือกซื้อนะฮะเลือกซื้อ ดูที่ตัวควบคุมเป็นอันดับแรกนะครับ ควบคุมนะฮะว่าตัวควบคุมตัวนี้ มันดีไหมนะครับถ้าเปรียบเทียบกับเจ้าอื่นนะฮะว่าเจ้าอื่นใช้ตัวควบคุมตัวนี้เจ้านี้ใช้ตัวควบคุมนี้แล้วค่อยมาวัดที่ราคาแล้วก็ขนาดฟองมาตรฐานการใช้งาน มันหลายอย่างนะครับผมจะบอกว่าหลายอย่าง จะมาเปรียบเทียบว่าถูกแพงผมว่า ไม่ใช่ฮะเหมือนคุณจะซื้อรถยนต์สักคันหนึ่งนะฮะ ก็คือ มี Vios กับ Camry นะฮะขับได้เหมือนกัน ทุกอย่างเหมือนกันหมด แต่ถามว่าเวลาคุณขับ Vios นะฮะกับ Camry ความรู้สึก มันต่างกันไหมครับเหมือนกันครับคือผมอยากให้เข้าใจเรื่องเกรดตัวควบคุมเกรดตู้เกรดอะไรหลายๆอย่างนะครับว่าตัวนี้ราคาเท่านี้ตัวนี้ราคาเท่านี้อันไหนถูกไหนแพงนะครับก็ นะฮะผมก็ อยากให้ลูกค้ามือใหม่นะครับได้เข้าใจนะครับโอเค ตัวนี้นะฮะถ้าใคร อยากจะรู้เรื่องมากกว่านี้ที่ผมบอกไปหรือว่าจะอะไรมาคอมเมนต์มาสอบถามผมได้นะครับผมก็จะบอกนะฮะจะบอกทุกอย่างผมไม่เป็นคน ทุกอย่างผม สามารถบอกได้หมดผมไม่มีความลับนะครับคือผมทำอะไรผมเปิดเผยนะฮะผมทำอะไรผมทำด้วยความจริงใจ <coughs> อยู่ในกฎระเบียบนะฮะผม เลยทำให้ชีวิตผมมีความสุขนะผมไม่ชอบที่จะออกนอกกรอบนะครับ ก็โอเคนอกจากตัวนี้ผมมีคอมเมนต์จะมา ตอบนะฮะ <coughs> กระทู้นะฮะที่ลูกค้าถามผม ในเพจนะฮะว่าอะไรคือยังไงก็ ครับผม ก็อันดับแรกนะที่ทุกคนต้องถามนะครับว่า โอเคกระทู้แรกเลยเริ่มเลยดีกว่า กระทู้แรกถามว่า <coughs> ตู้ผมอะ การเกิดกี่เปอร์เซ็นต์นะ ครับผม บอกได้เลยนะฮะ 90% แล้วอีก 10% ไปไหนโอเคอธิบายนะครับคือการที่จะให้ไข่เกิดได้อะมันไม่ได้อยู่ที่ตู้นะครับโดย 100% หนึ่ง ผมอยากจะถามว่าสภาพไข่ที่มาฟักเป็นไข่ประเภทไหนนะฮะ ไข่ประเภทอะไรนะฮะ ก็ยกตัวอย่าง ถ้าเอาไข่ผิดรูปนะฮะอาการยาวเกินมันบวมนะฮะ ตัวนี้เอามาก็คือ 1สภาพไข่ตัวนี้คล้ายๆว่าติดโรคนะฮะติดโรคนิวคาสเซิลถ้ามาฟักโอกาสจะได้น้อยนะครับเข้าตู้โอกาสได้น้อยเพราะไข่มันไม่สมบูรณ์ 100% นะครับ โอกาสที่ไม่ได้นะฮะ2 ไข่ไก่สาวนะครับ ต้องบอกเลยว่าเชื้อมันไม่แข็งแรงนะครับ ไก่สาวนะครับมาฟัก เอ้ยตู้ ฟักไข่ตาไทยทำไมฟัก10 ฟองได้แค่3 ฟองนะครับขอบอกว่าไก่สาวนะครับมันยังครับผมต้องให้สักรุ่นหลังๆมานะฮะให้เชื้อมันดีนะฮะผมจะบอกว่าถ้าไข่เชื้อดี 100% ในการเกิด พูดจริงครับผมเพราะผมทำอยู่นะฮะไก่ผมเต็มไปหมด นะครับจนผม พอได้ไข่มาผมต้องมาทำไข่เจียวไข่ดาวครับเพราะขี้เกียจเลี้ยงนะครับก็ การเกิดก็นะฮะอยู่ที่1เราดูแลรักษาระบบน้ำความชื้นไฟดับหรือเปล่าอะไรหรือเปล่าแล้วไข่เชื้อแข็งแรงผมจะอยากจะบอกว่า 100% ในการเกิดนะครับโอเคกระทู้แรกนะฮะก็ผ่านไป กระทู้ที่2นะฮะ มีคนถามผมว่า ทำอย่างไรนะฮะถึงจะได้ตู้ฟักไข่ตัว ทำอย่างไรถึงจะได้ตู้ฟักไข่ชัวร์ ในการซื้อจากกับผมนะครับ ผมก็บอกว่าการซื้อของผมก็คือว่า โอนเงินมา ผมส่งตู้ไป หรืออย่างที่สองโอนมัดจำมา ผมส่งตู้ไปแล้วคุณก็จ่ายกับ ที่ไปรษณีย์นะฮะส่วนที่เหลือทำไมผมต้องให้มัดจำนะฮะสำหรับเก็บเงินปลายทางนะครับเก็บเงินปลายทางผมจะบอกว่าระบบขั้นตอนการทำงานของมัน ผม ต้องไป นะฮะจ่ายค่าส่ง ค่าลงทะเบียน ของคกง.นะครับ คือถ้าเราส่งปกติเราไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมจัดเก็บปลายทางแต่ถ้าเราจัดเก็บปลายทางเมื่อไหร่นะครับ เราก็จะเสียค่าธรรมเนียมนะฮะผมก็เลยต้องมีการเพิ่มค่า ธรรมเนียมมันอีก100 บาทนะครับทำไมผมต้องเก็บมัดจำก่อนนี่แหละฮะ ผมต้องไปจ่ายนะครับ จ่ายค่าส่งจ่ายค่าลงทะเบียนรอบแรกผมส่งไปแล้วถ้าลูกค้าดันเปลี่ยนใจนะฮะเปลี่ยนใจไม่มาเอา นะครับ ตู้ก็จะส่งกลับมาหาผมผมก็ต้องชำระส่วนที่ตีกลับมาอีกนะฮะแต่ถ้าผมไม่เอารับมัดจำนะฮะผมไม่ได้รับมัดจำมาผมส่งตู้ให้ลูกค้าเลย ลูกค้าไม่มาเอา1ผมเสียเวลานะฮะที่ไปส่งให้ที่ไปรษณีย์2เสียเงินนะฮะค่าธรรมเนียมค่าส่งนะครับ นี่แหละครับผมถึงต้องให้มัดจำก่อนนะฮะ คือผมอยากจะบอกว่าผมไม่โกงครับผมเงิน500 บาท 1,000 บาทผมไม่ได้รวยครับโกงแล้วผมไม่รวย เพราะผมอาชีพนี้ผมอยากจะทำอีกยาวนานครับผมไม่อยากจะไปฆ่าตัวตายโดยการโกงเงินใครอยู่ที่500ถึง 1,000 บาทนะครับคืออยากให้เข้าใจนะทุกครั้งนะฮะที่ผมขายของผมจะโชว์บัตรประชาชนนะฮะคือผมอยากจะแสดงความบริสุทธิ์ใจว่าผมขายของเนี่ยผมไม่ได้คิดหวังที่จะโกงนะครับ โอเค กระทู้นี้นะฮะก็คือได้ชัวร์อยากได้ชัวร์ใช่ไหมครับมาที่ร้านผมได้เลยครับผมจ่ายเงินเอาของไปชัวร์ครับแต่กรณีที่อยู่ไกลกันนะฮะเราก็ต้องทำคือแบบแล้วก็ส่งโอนเงินมาให้ผมผมส่งของไปนะฮะหรือว่าจะให้เก็บปลายทางก็จะโอนมัดจำให้ผมก่อนผมถึงจะส่งของไปให้นะครับได้ชัวร์ครับผมไม่โกงนะครับ ถ้าผมโกงนะฮะ คือนะฮะดำเนินการตามกฎหมายได้เลยครับฟ้องผมได้เลย เพราะผมมีบัตรประชาชนโชว์อยู่ครับผมโอเคกระทู้ที่2ก็ผ่านไปนะครับ กระทู้ที่3ครับผม พอเขาถามว่า ทำยังไงถึงได้ชัวร์ผมก็นะฮะโพสต์รูปบัตรประชาชนผมไปเขาถามว่า เกี่ยวอะไรกับบัตรประชาชน นะครับผมก็บอกว่า เพื่อความมั่นใจของลูกค้านะครับเพื่อที่นะฮะลูกค้าได้มีความมั่นใจนะครับผมแสดงความบริสุทธิ์ใจในการขายครับผมกระทู้ที่3นะฮะทำไมต้องใช้บัตรประชาชน นะครับกระทู้ที่4นะฮะ ตู้ใช้ได้นานไหม นะครับ ใช้ได้นานไหม ผมอยากจะบอกว่าถ้าซื้อตู้จากผมไปอย่างน้อยคุณต้องใช้ได้อย่างน้อย1ปีน้อยสุดคุณต้องใช้1ปีเพราะอะไรเพราะ1ผมรับประกัน1ปีนะฮะ ถ้า อะไรเสียหายบอกผมครับผมซ่อมให้1ปีนั้นคุณได้ใช้อยู่แล้วนะครับแล้วปีที่2ที่3คุณได้ใช้ อีกแน่นอนครับผมถ้าคุณไม่ขนย้ายไม่ทับน้ำไม่ท่วมไม่เปียกฝนคือคุณรักษาดีนะฮะผมอยากจะบอกว่าเป็น10ปีนะฮะเพราะตู้ที่ผมใช้ ตู้ไม้อัดครับผม ถ้ามันอยู่เฉยๆไม่เปียกน้ำไม่จมน้ำนะครับ ใช้ได้ยาวครับ ก็ ถ้าส่วนชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์เสีย บอกผมครับผมรับประกันค่าแรงฟรีตลอดอายุการใช้งาน ลูกค้าแค่จ่ายแค่ค่าของที่ซื้อแค่นั้นพอนะครับแล้วค่าส่งตู้มาให้ผมหรือวิ่งมาให้ผมที่บ้านก็ต้องเสียค่าขนส่งผมรับประกันฟรีนะครับตู้ที่ออกจากผมไปนะครับถามว่าใช้ได้นานไหมผมว่าถ้ารักษาดีนะฮะใช้ได้นานครับ นานนานจริงๆครับโอเคกระทู้ที่4นะครับบอกต่อไปกระทู้ที่5นะฮะ มีคนถามว่ามีรีวิวตู้56ฟองไหม ผมมานั่งนึก ผมยังไม่มี นะครับผมยังไม่มีตู้รีวิว56ฟอง ที่ผมมีก็มี30ฟอง112ฟองนะฮะ แล้วก็176ฟอง โอเคครับผม เดี๋ยวผมจะทำรีวิวให้นะฮะเร็วๆนี้ครับไงช่วยติดตามด้วยครับวันนี้ก็ โอเคนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับลูกค้านะฮะหรือว่าผู้ที่เข้าชมมาติดตามผมนะครับผมก็จะเอาสาระดีๆนะฮะมาฝากนะครับยังไงช่วยฝากติดตามด้วยนะครับ คืออะไรที่เกี่ยวกับตู้ฟักไข่นะฮะหรือว่าไก่หรือว่า สิ่งที่แวดล้อมที่เกี่ยวกับสัตว์ปีกนะฮะว่าโรคว่าอะไรสอบถามผมได้นะฮะแต่ถ้าผมรู้ผมก็จะบอกถ้าผมไม่รู้ผมจะไปศึกษาถามผู้รู้มาตอบกระทู้ให้ครับผมยังไงก็ต้องขอบคุณด้วยนะครับที่ฝากติดตามผมมาตั้งหลายนาทีโอเคครับยังไงก็ถ้าคนที่เข้ามาใหม่นะฮะยังไงช่วยกดติดตามด้วยนะครับผมเพื่อข่าวสารหรือเทคโนโลยีอะไรใหม่ๆเกี่ยวกับตู้ฟักไข่มานะครับผมก็จะได้ลงใน YouTube ถ้าติดตามผมแล้วผมลงไปก็จะเด้งให้คุณเห็นนะครับโอเคในแค่นี้นะครับขอบคุณมากครับผมที่รับติดตามนะครับผมสวัสดีครับ
I'm so hot, I'm so cold, I'm feeling lost, but I'm not you.